เมื่อเวลา 1:50 น.วันที่ 26 สิงหาคม ขณะที่พันตำรวจโทณัฐนนท์ศรีฟ้า รองผู้กำกับการจราจร พร้อมด้วยพันตำรวจตรีธีรศักดิ์ชัยพันธ์ สารวัตรจราจร สภ.เมืองอุบลราชธานี นำกำลังพลตั้งด่านสกัดจับสิ่งของผิดกฎหมาย บนถนนรอบเมือง 231 แถวห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี พบรถกระบะมิตซูบิชิ 2 ตอน สีดำหมายเลขทะเบียนขไข่ขไข่ 8701 อุบลราชธานี มีชาย 2 คน ขับขี่มาท่าทางมีพิรุธ เมื่อเจอด่านตรวจจึงขอตรวจค้นที่นั่งตอนหลัง พบกระบะปุ๋ยใส่ยาบ้าจำนวน 140,000 เม็ด และทราบชื่อคนขับว่านายปิยวุฒิหรือตู่พันมหาอายุ 31 ปี มีนายเกรียงศักดิ์หรือแป๊ะคำจันทร์อายุ 41 ปี นั่งคู่มากับคนขับ และทั้งคู่เป็นชาวบ้านป่าหวาย ตำบลบางทรายใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร โดยผู้ต้องหารับสารภาพไปรับยาบ้าทั้งหมดมาจากบ้านโพนเมือง อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี จากนั้นขับมาเจอด่านตำรวจที่ถนนรอบเมือง อำเภอเมือง โดยยาบ้าทั้งหมดจะนำไปวางไว้ตามจุดที่เป็นป้ายหลักกิโลเมตร ในพื้นที่อำเภอวารินชำราบ ได้ค่าจ้าง 20,000 บาท และทำมาแล้ว 2 ครั้ง ปกติมีอาชีพเป็นนักดนตรี แต่ช่วงนี้ตกงานเพราะเศรษฐกิจไม่ดี จึงตั้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 ยาบ้า ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย และทำให้เกิดการแพร่กระจายในชุมชนโดยผิดกฎหมาย คุมตัวดำเนินคดีต่อไป